ตัว Daisy เองอะค่ะเราใช้หลักสูตร อี วาย เอฟ เอส ของประเทศอังกฤษ ที่หลักๆ แล้วเราจะเน้นการพัฒนาตามช่วงวัย แล้วก็เน้นความเป็นตัวเองของเด็กๆ ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของ literacy หรือว่าเรื่องของการอ่านเขียน เราก็เสริมให้เด็กๆ แต่เป็นการเสริมผ่านกิจกรรม ผ่านกิจกรรมที่เรียกว่า play based learning เข้าไปให้เด็กๆเขาเรียนรู้ อย่างเช่นนิทานก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราใส่เข้าไป เขาก็จะจำตัวอักษรหรือว่ารูปภาพของคำอะค่ะ จากหนังสือนิทานเหมือนที่ครูอิฟบอก แม้กระทั่งภาษาอังกฤษเองก็ตามวิธีการก็เหมือนกัน cat cat ก็จำเป็นภาพว่ามีตัว cat แต่เขาไม่รู้นะคะว่ามันคือตัวอะไรรู้แค่นั้นเนี่ยคือภาพ แล้วพอโตขึ้นอีกนิดหน่อย พอเขาเริ่มโตมากๆสัก ห้าหก ขวบ พอเราสอน phonics ให้เขา หรือว่าสอนการสะกดคำให้เขา เขาก็จะเริ่ม get ภาพง่ายกว่าการที่เรามาเริ่มปั๊บลูกจำนะ นี่คือ C นี่คือ A นี่คือ T อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นวิธีการที่ครูอิฟใช้กับเด็กๆที่ Daisy เหมือนกัน เพราะว่า